ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามโค้งสุดท้ายของนายุนะคะ นายุ คลิปแรกเพิ่นฝันเห็นแม่ยิ่งมาห้องบอก เลขสองคูพี่น้อง แต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายบ่แม่นเลขความฝันเด้อค่ะเด้อเพิ่นได้ซอยชีวิตเต่าและเพิ่นเห็นเลขอยู่ในเต่าพี่น้องสองตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นเห็นจังใดเพิ่นเห็นเป็นเลขตัวใดพี่ค่ะ ไปรับชมเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามนายุนะคะ นายุคนที่นานๆเพิ่นฝันที่หนึ่งพี่น้องคลิปแรกของนายุเด้อค่ะเด้อคลิปแรกของนายุจะเป็นตัวนี้ค่ะ นายุฝันเห็นแม่ยิ่งพี่น้องเพิ่นนอนอยู่บ้านแล้วฝันเห็นแม่ยิ่งมาห้องบอกมาห้องบอกเพิ่นได้ยินแต่เสียงพี่น้อง แต่ว่าหน้าตาผู้หญิงบ่เห็นเพิ่นก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นภูมิเจ้าที่หรืออาจจะเป็นผีมาบอกเลขเนาะค่ะเนาะเพิ่นนอนอยู่บ้านบ้านเลขที่ของเพิ่นคือหกเก้าทับสามบ้านเลขที่ แต่ว่านายุฝันเห็นตัวเลขคือมียิงมาห้องบอกคือ ศูนย์ห้ากับหกห้าพี่น้องอยู่ในสองตัวนี้นายุว่าจะลงทุน ตัวเน้นๆคือศูนย์ห้าเด้อค่ะเด้อของนายุ แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องแมงดามาตามนายุเพิ่นบ่ได้ฝันเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเพิ่นไปหน้าพี่น้องเพิ่นไปหน้าเพิ่นไปตัดอ้อย เพิ่นไปพ้อเต่าพี่น้องแล้วเพิ่นได้ซอยชีวิตเต่า เพิ่นเห็นเลขอยู่ใน ตัวเต่าพี่น้อง เห็นเลขสองตัวหางเดียวพี่น้อง เดี๋ยวเฮากัน แต่ว่าคลิปนี้แม่จ๊ะคลิปนี้ขอโทษขออภัยแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆเพราะว่านายุเพิ่นบ่สะดวกออกกล้องพอดีแม่อังดามาตามเพิ่นเพิ่นกำลังจะไปตัดอ้อยไหมคะเพิ่นกำลังจะไปตัดอ้อยเพิ่นก็เลยเอาตัวเลขแล้วเพิ่นก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่เพิ่น พ่อแบบเพิ่นก็เล่าแบบฟ้าวไปฟ้าวมานะพี่น้องเพอเพิ่นที่ไปรับจ้างเนาะค่ะเนาะเพิ่นที่ไปรับจ้างตัดอ้อยก็ขอโทษขออภัยแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆพี่น้องเพิ่นก็ได้เล่าให้แม่อังดาฟังน้อยเดียวแล้วเพิ่นก็ได้ไปไหมคะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้เว้าได้เล่าให้แม่อังดาฟังแบบนี้ไหมคะเพิ่นว่าเพิ่นก็ไปรับจ้างปกติไหมคะไปตัดอ้อยปกติของเพิ่นแล้วที่นี่ ไปเห็นเต่าพี่น้องเห็นเต่าอยู่คุณคุณแทนา มันก็อาจจะออกมาจาก สวนอ้อยนั่นแหละประมาณนี้แหละพี่น้องเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็เลยซอยออกมา เพิ่นซอยพอเพิ่นซอยออกมาแล้ว อันขอโทษขออภัยเด้อแม่พอดีมีเด็กน้อยเด็กน้อยข้างบ้านนี่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นเนาะเพิ่นจะเสียงดังแน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ แล้วที่นี่ เพิ่นก็เลย ไปยกเตาออก ออกจากกันตออ้อยไหมจ๊ะ เพิ่นก็เลยอันเห็นพี่น้องเพิ่นก็เลยสังเกตเห็นในตัวเต่าเห็นเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง เห็นเลขสองตัวเนาะพี่น้องเนาะเห็นเลขเพิ่นเห็นเป็นตัวนี้ค่ะนี่เด้อค่ะแม่แม่แองดาบ่งงเนาะค่ะเนาะแม่แองดารวมกัน คลิปแรก คลิปแรกของนายุจะเป็นศูนย์ห้าหกห้าที่ว่ามีแม่ยิงมาห้องบอกไว้จ้ะส่วนเป็นข้างบนพี่น้องตามโค้งสุดท้ายเนี่ยก็คือเลขตัวนี้เพิ่นบ่ได้ฝันเด้อค่ะเด้อเพิ่นซอยชีวิตเต่า และที่นี่แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นเห็นเต่าเพิ่นได้ซอยชีวิตเต่าขึ้นมาแล้วเพิ่นสิไปเอาไปปล่อยหนองน้ำพี่น้อง ระหว่างที่เพิ่นกำลังเอาเต่าใส่รถพี่น้องเพิ่นก็เลยสังเกตอยู่ในตัวเต่าเพิ่นเห็นเลขเป็นหนึ่งหกบ่แน่ใจเลยหนึ่งหกหรือหนึ่งเก้าพี่น้อง แล้วที่นี่เพิ่นเห็นเลขในตัวเต่าพี่น้องบ่รู้ว่าเบิ่งในหนึ่งเลขหนึ่งนี่ชัดเจนพี่น้องเลขหนึ่งก็ชัดเจนเพิ่นบอกแต่ว่า แล้วที่นี่เพิ่นเห็นเลขพี่น้องตัวเลขหนึ่งนี่ชัดเจนพี่น้อง แต่ว่าตัวที่สองเพิ่นบ่แน่ใจว่าเป็นหนึ่งหกหรือเลขเก้าเพิ่นก็เลยให้แมงดามาทั้งหนึ่งหกหนึ่งเก้าเลขข้างบนนี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าเห็นเลขในตัวเต่าเด้อค่ะเด้อบ่แม่นเลขความฝัน เลขความฝันของนายุจะเป็นอยู่ข้างล่างค่ะ จะเป็นศูนย์ห้ากับหกห้านะคะเด้อคลิปแรกที่เพิ่นฝันเห็นแม่ยิ่งเนาะค่ะเนาะแม่น้องดาก็เลยมารวมกันในกระดาษอันเดียวให้แม่ เอฟ ซี บ่งงเนาะค่ะเนาะ นายุเป็นคนที่นานๆจะฝันทีนึง แมงดาไปตามคลิปแรกของเพิ่นเพิ่นให้ศูนย์ห้ากับหกห้า ในความฝันฝันว่ามีแม่ยิ่งมาห้องบอกเลขเพิ่นนอนอยู่ในบ้านเพิ่นเด้อค่ะเด้อทะเบียนบ้านของเพิ่นคือหกสิบเก้าทับสามบ้านเลขที่ของเพิ่นและเพิ่นนอนและมีแม่ยิ่งมาห้องบอกเลขศูนย์ห้าหกห้าเด้อ แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกบนบอกล่างมาจ้ะนายุก็ว่าอยู่ศูนย์ห้ากับหกห้านี่เพิ่นสิลงทุนอยู่ศูนย์ห้าเด้อค่ะเด้อคลิปแรก ต่อมาพี่น้องมื้อนี้แมงดาไปตามนายุโค้งสุดท้ายไปพ้อพอเพิ่น ไปพ้อนายุกำลังสิไปตัดอ้อยพี่น้องเพิ่นก็เลยเว้าให้แมงดาฟังว่าบ่ได้ฝันเด้ แต่ว่าเห็นเลขอยู่ในเตาซอยชีวิตเตาแล้วเพิ่นเห็นเลขบ่หนึ่งหกกับหนึ่งเก้าพี่น้องตัวเลขหนึ่งจะชัดเจนเพิ่นบอกเลขหนึ่งนี่เลขหกเบิ่งนี่หนึ่งคือเลขหกเบิ่งหนึ่งคือเลขเก้าเพิ่นก็บ่แน่ใจแม่กะเพิ่นก็เลยให้มาทั้งหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้จะไปทางลาวทางไทยก็ได้เด้อแม่แม่ เอฟ ซี เลขของนายุก็มีซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อ ข้างบนจะเป็นเลขเห็นเลขในตัวเต่าบ่เป็นความฝันเด้อค่ะเด้อเพิ่นซอยชีวิตเต่าแล้วเพิ่นเห็นตัวเลข ส่วนข้างล่างศูนย์ห้า หกห้าจะเป็น ผีห้องบอกเนาะค่ะเนาะแม่แม่ เอฟ ซี สิบ่งงเนาะค่ะเนาะอ้าวก็ขอบคุณนายุหลายๆที่ให้แนวทาง ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับเลขนายุเด้อค่ะเด้อนายุเพิ่นบ่สะดวกออกกล้องพี่น้องเพิ่นฟ้าวไป รับจ้างเพราะว่า ช่วงนี้ งานตัดอ้อยหลายแม่จ้ะนายุเพิ่นก็เลยบ่ว่าง ว่าแม่องดามาเพิ่นกำลังจะขึ้นจะขึ้นรถแม่จ้ะ เพิ่นก็เลยได้บอกว่าเออซอยเลขอันยังบ่ทันฝันเด้อแม่น้องดาแต่ว่าเอาเลขไปเลยหนึ่งหกหก หนึ่งหกหนึ่งเก้าเพราะว่าเห็นเลขในตัวเตาพี่น้องเพิ่นก็บอกสำนันแล้วเพิ่นก็ <laughs> ขึ้นรถไปพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องอ้าวบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ เอาตัวเลขไปเลยพี่น้อง แน่ๆคือไปกินตำลาวกันเด้อค่ะเจนนี่ ไปกินตำลาวก่อนเพราะว่าตอนนี้แมงดาถ่ายทำประมาณ ตอนเช้าเนาะค่ะเนาะแมงดามาถ่ายทำมาตามเพิ่นเช้าแต่เช้าๆพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาหนึ่งหกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าหกห้าเด้อค่ะเด้อมีตั้งคลิปแรกเลยค่ะโค้งสุดท้ายอยู่ในรวมอยู่ในเดียวกันพี่น้อง เอาขอบคุณนายุหลายๆที่ให้แนวทางก็ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับเลขนายุนะคะ พี่น้องเอ้ยทางไปถ่ายคลิปพี่น้องคุณนะ ทางไปถ่ายคลิปบ้านแม่น้องกระดาพี่น้อง ถ่ายตามหายตามหน้าค่ะเป็นประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ของคำมาเพิ่นก็พระเจ้าก็ไล่งัวพี่น้องไล่งัวเข้าบ้านพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย ค่ำมาแลงมากอะ ทางนี้ก็เข้าพี่น้องเอ้ยนี่ เข้ากันนี่ กลางเดือนหน้าก็สิได้เกี่ยวเก็บเกี่ยวหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เริ่มเหลืองหมดแล้วพี่น้อง เริ่มเหลืองหมดแล้ว เอฟ ซี เอ้ย ถ้าผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปแม่อังดาไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปแม่อังดาไปก่อนเบิ่งเออพอให้หายคิดฮอดบ้านพี่น้อง นี่ช่วงนี้ก็ดูเก็บเกี่ยวข้าวพี่น้องใกล้แล้ว โอ้ยหอย นี่คำนี้ก็เจ้าก็เลี้ยงงัวพี่น้องก็เจ้าก็ไล่งัวเข้าบ้านคำแล้ว ทางนี้ก็เขา เขาปีนี้ถือว่า บางคนก็งามเลยได้เขาพี่น้องบางคนก็มีแต่หญ้านี่ นี่ถือว่าเขางามพี่น้องนี่ทางนี้ ทางนี้มึงได้พี่น้องเสลายอยู่นี่ มีแต่ก็เขา บรรยากาศพี่น้องเห็นบ่ พ่อเพิ่นก็ไล่งัวเข้าบ้านแล้วจ้ะ มีทั้งเขาทั้งป่าอ้อยแต่ว่าไฮนี่รู้สึกว่าชิมีแต่หญ้าพี่น้องนี่ เขาก็บ่เห็นนะมีแต่หญ้าเด้นี่ ข้าวบ่ค่อยเห็นมีแต่หญ้าเลยตัวนี้ บรรยากาศพี่น้องทางนี้ ก็ไล่งัวไล่ควายเข้าบ้านเข้าคอกแล้วพี่น้องมื้อเช้ามาใหม่พี่น้อง ชีวิตคนต่างจังหวัดก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เช้ามาแลงมารู้สึกว่าหญ้าหลายคักพี่น้องสองไร่สามไร่เนี่ย นี่คือบรรยากาศพี่น้องตอนนี้กำลัง ไป บรรยากาศทางทงไห่ทงนาเด้อจ้านี่